สวัสดีครับพบกับผมน้ำมนต์จาก YANYONT กรุ๊ปนะครับ วันนี้เรามาพบกับตัวรถรุ่นใหม่ของค่าย Honda ครับ นั่นก็คือ All New Honda Civic e:HEV RS นะครับ ซึ่งในโฉมนี้ Honda ได้ยกเลิกการทำตลาดในตัว หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo RS นะครับ มาเป็นโฉม RS เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปที่เป็นขุมพลัง e:HEV หรือระบบ Full Hybrid นั่นเองนะครับ ในโฉมตัวเนี้ยจะทำราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ถือว่ารุ่นท็อปแล้วก็ใส่ออปชันมาค่อนข้างเต็ม แล้วก็มีการปรับโฉมใหม่ในตัวที่เป็น e:HEV RS นะครับ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมที่ถือว่าเป็นตัวแบบใหม่ แล้วก็รับด้วยกระจังหน้าแบบ RS นะครับ ซึ่งโฉม Civic เอฟ อี สี่ ตัวเนี้ยมันจะกว้างแบนแล้วก็เตี้ย แล้วก็ตัวรูปแบบของตัวรถเนี่ยก็คือจะเหมือนกับตัว Civic เอฟ อี โฉม Generation ที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ปรับเปลี่ยนด้วยการเพิ่มออปชันเข้ามา แล้วก็มีโลโก้ตัว H ที่เป็นตัวสีฟ้าบ่งบอกว่าเป็นพลังไฮบริดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชุดไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ รับกับตัวไฟ Daytime Running Light แล้วก็จะมีระบบที่เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รวมถึงมีระบบ Honda Sensing นั่นก็คือช่วยเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็จะตัดไปกันชนด้านล่าง จะเป็นกันชนที่เป็นแบบของชุดแต่ง RS พร้อมกับตัวไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์แบบ RS เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ครับ ส่วนตัวรูปแบบของตัวถังด้านหน้าก็คือจะกว้างแล้วก็แบน แล้วก็รับกับตัวชุดกล้องที่เป็นกล้องของตัวระบบ Honda Sensing ซึ่งทาง Honda Civic เนี่ยได้ชุดให้ระบบของตัว Honda Sensing มาครบทุกรุ่นทุกโมเดลย่อยเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็นำมาให้ใช้กับตัว Civic โฉมนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ก็คือตัว RS เนี่ยจะได้ล้อลายใหม่ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รัดด้วยล้อที่ขนาดกว้าง แปด นิ้วนะครับ ขอบ สิบแปด แล้วก็ให้ยางที่เป็นถือว่าเป็นยางสมรรถนะสูงก็คือ Michelin Pilot Sport สี่ นะครับ ขนาด สอง สาม ห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็จะมีในแนวของเสา A เนี่ยจะลาดลงไปเพิ่มความเป็นรูปแบบของตัวสปอร์ตซีดานเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีดำนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายก็จะเป็นกระจกมองข้างที่เพิ่มกับตัว Honda Lane Watch ที่ทาง Honda ได้ให้มาในทุกๆรุ่นนะครับและถัดไปด้านด้านข้างก็คือจะมือจับนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นสีดำแล้วก็จะมี Honda Key Card ที่เป็นแบบสามารถให้มาเฉพาะตัว RS ก็คือจะเป็น Honda Key Card ช่วยในการเปิดปิดเข้ากับตัวรถ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบ Walk Away Round Lock ก็คือสามารถเดินออกนอกตัวรถ มันก็จะสามารถล็อกให้อัตโนมัติโดยที่ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นจะต้อง ปลดล็อกด้วยตัวเองที่รีโมทคอนโทรลหรือที่ตัวการ์ดนั่นเองนะครับ ในชายประตูล่างก็คือจะเน้นในความกว้าง ดูรวมๆภายนอกเนี่ยคล้ายกับตัว Accord ที่มาในรูปแบบของตัว Civic เหมือนกับ Accord ย่อส่วนนะครับ ในส่วนของมุมมองด้านหลังนะครับ ก็คือเสา C จะลาดลงไป แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม ซึ่งตัว RS เนี่ยจะให้เป็นแบบสีดำพร้อมกับสปอยเลอร์ท้ายที่เป็นสปอยเลอร์ท้ายแบบ RS สีดำนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็ให้แบบเต็มเต็มระบบลากยาวทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ที่เป็นโลโก้แบบ e:HEV บ่งบอกของเรื่องขุมพลังนะครับ ในส่วนของชุดท่อไอเสีย ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนจากตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ที่เป็นท่อไอเสียแยกออก สอง ฝั่งซ้ายขวา ตัวที่เป็นตัว e:HEV RS ตัวนี้ก็จะเป็นปลายท่อพร้อมปลอกโครเมียมสแตนเลสด้านท้ายที่ออกอยู่ด้านฝั่งเดียวที่ด้านมุมล่างขวานั่นเองนะครับ โดยรวมก็คือถือว่าเป็นตัวเพิ่มความเป็นสปอร์ตซีดาน และก็โดดเด่นในเรื่องของขุมพลังที่เป็นขุมพลัง e:HEV นั่นเองครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของขุมพลังครับ ซึ่งขุมพลังตัวนี้ต้องถือว่าเป็นขุมพลังที่เป็นขุมพลังแบบใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการยกเลิกขุมพลังที่เคยใช้ในตัว Honda ที่เป็น Honda e:HEV ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นบล็อกใหม่เลยที่นำมาใส่ในโมเดลรถรุ่นใหม่ๆ ก็คือตัวรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งขุมพลังบล็อกนี้จะเป็นบล็อก แอล เอฟ บี สอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นบล็อกใหม่เป็นแบบ Direct Injection Atkinson Cycle ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นมาแบบฉีดตรง แล้วก็เป็นพัฒนาที่แบบว่าเน้นออกมาสำหรับ ระบบที่เป็นระบบ Full Hybrid โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานร่วมกับตัว Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ ซึ่งขุมพลัง สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยแบบฉีดตรงตัวนี้ทำงานแบบ Full Hybrid ก็คือจะเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ตัวหนึ่งช่วยขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะช่วยเป็น generator ในการปั่นไฟทำให้ได้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับ แต่จุดเด่นของเครื่องตัวนี้ก็คือมันฉีดตรง แล้วก็จะเด่นในเรื่องของความที่เป็นให้แรงบิดสูงครับ ซึ่งให้แรงบิดสูงถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรทำให้แรงบิดเนี่ยเต็มตั้งแต่ออกตัวคือตั้งแต่ศูนย์จนถึง สองพัน รอบเนี่ยเมื่อเราขับเคลื่อนเนี่ยกดคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยตัวรถเนี่ยก็คือจะให้แรงบิดเต็ม แล้วก็มีแรงดึง สามร้อยสิบห้า นิวตันคือขึ้นตั้งแต่ออกตัวทำให้มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ค่อนข้างดี เนื่องจากว่าให้แรงบิดสูงมีสมรรถนะการขับได้ดีนะครับแล้วก็ประสานกับชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบใหม่ ซึ่งเป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับเทคโนโลยี Earth Dream ที่ Honda เคยใช้มานะครับตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนช่วยในเรื่องของการตอบสนองการต่อเนื่องของตัวเกียร์ทำให้ตัวเกียร์เนี่ยต่อเนื่องราบเรียบแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ถือว่าค่อนข้างแรงเร็วแล้วก็ประหยัดเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยสามารถวิ่งอยู่ในพิกัด แปด วิต้นๆได้เลยสบายทีเดียว แล้วก็ในช่วงอัตราเร่งช่วงต้นกับเร่งช่วงกลางเนี่ยที่มีแรงบิดสูงถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรเนี่ยจะทำให้มีแรงบิดสูง แล้วก็อัตราเร่งต้นกับกลางค่อนข้างดี แล้วก็ไปจนถึงความเร็วปลายที่ตัวนี้จะล็อกความเร็วปลายไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของ สมรรถนะแล้วก็เรื่องความเร็ว แล้วก็เรื่องความร้อนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ในส่วนของชุดที่เป็นชุดแบตเตอรี่ตัวนี้ทาง Honda ก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแบตเตอรี่แบบใหม่ที่เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ในช่วงของก็คือแบตเตอรี่ที่มาอยู่ตรงใต้ของตัวเบาะนั่งที่นั่งหลังนะครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยก็คือสามารถรองรับในเรื่องของตัวชุดแบตเตอรี่แบบใหม่ทำให้ห้องโดยสารกว้างมากขึ้น แล้วก็รองรับในเรื่องของที่เป็นตัวแบตเตอรี่ช่วยในเรื่องของเรื่องความคงทน แล้วก็เรื่องของความทนทานของตัวชุดแบตเตอรี่ในระบบ Full Hybrid ของตัว Honda Civic e:HEV RS รุ่นนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของภายในกันครับ เข้ามาดูภายในของตัว RS นะครับ ซึ่งในโฉมของ Civic e:HEV RS เนี่ยจะได้ภายในดำนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโทนสปอร์ต เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตในยามขับขี่นะครับ แผงคอนโซลส่วนใหญ่ก็คือเป็นการตกแต่งในรูปแบบของความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ชุดหน้าจอที่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ก็คือจะเป็นขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ก็คือจะรองรับการสั่งงานต่างๆ ของตัวระบบ Honda Sensing ครับ ซึ่ง Honda Sensing ก็คือจัดเต็มในรูปแบบของเรื่อง Adaptive Cruise Control ตามคันหน้าควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมถึงความเร็วต่ำด้วยนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ รวมไปถึงระบบ Lane Keeping รักษาการทรงตัวให้อยู่ในช่องทางของตัวเอง แล้วก็ช่วยดึงกลับอัตโนมัติเวลาอยู่ในช่องทางนะครับ พร้อมกับตัวระบบที่เป็นตัวเคลื่อนตามคันหน้าช่วยเตือนเมื่อเวลารถติดไฟแดงนะครับ ก็จะมีการเตือนเมื่อคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือหรือเวลารถติดไฟแดงนั่นเองนะครับ รวมไปถึงระบบเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มในเรื่องของระบบ Honda Sensing ที่สามารถควบคุมการทำงานบริเวณพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับ ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังชันที่แบบว่าเป็นหนังแล้วก็เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นควบคุมในเรื่องของชุดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว Paddle Shift ซึ่งถือว่าเป็น Paddle Shift ที่ควบคุมระบบการ Regeneration คือก็คือการ recharge กลับของตัวขุมพลังให้กับแบตเตอรี่ทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถชาร์จกลับให้มีประจุไฟเก็บที่แบตเตอรี่ เวลาเราถอนคันเร่งหรือเราเบรกสามารถปรับตั้งได้ที่สามระ สามระดับนะครับ ที่ Paddle Shift ด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ในส่วนของตัวชุดคอนโซลนะครับ ชุดหน้าหน้าปัดตรงกลางก็คือจะเป็นหน้าปัดแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งให้มาถึงขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็รองรับในเรื่องของตัวระบบ Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ ก็คือจะเป็นไร้สาย แล้วก็มี Android Auto ให้ก็คือสามารถจะบอกการทำงานต่างๆของชุดหน้าจอ แล้วก็รวมไปถึงระบบ Full Hybrid ของตัว e:HEV ด้วยก็คือจะมีการบ่งบอกว่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานไหม วิ่งด้วยแบตเตอรี่ หรือวิ่งด้วยแบบระบบ อี วี รวมไปถึงระยะทางที่วิ่งได้ ต่อเนื่องต่อน้ำมันหนึ่งถังนะครับ แล้วก็เรื่องในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ก็คือบ่งบอกการทำงานต่างๆ ได้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของชุดระบบปรับอากาศ ระบบปรับอากาศก็มีการปรับใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะถือว่าเป็นระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับ คือปรับอากาศแบบแยกอิสระอัตโนมัติซ้ายขวาระหว่างคนขับกับผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสามารถแยกอุณหภูมิได้ตามความต้องการนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ที่ก็คือจะมีช่องที่เป็นแบบ power outlet ให้ แล้วก็จะเป็นช่องชาร์จที่เป็นช่องชาร์จ รวมไปถึงตัว Apple CarPlay Android Auto ด้วย แล้วก็เป็นช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type A ครับ พร้อมกับตัว Wireless Charger นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายที่ให้เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของชุดคอนโซลเกียร์นะครับ ก็คือจะเป็นแบบหนังเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ต แล้วก็จะมีในรูปแบบของชุดคันเกียร์ที่เป็น พี อาร์ เอ็น แล้วก็ตัว D เหมือนปกติในการขับเคลื่อนนะครับ พร้อมกับอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มขึ้นมาก็คือ Drive Mode ซึ่งทางตัว Honda รุ่นนี้นะครับ Civic ตัวนี้จะมี Drive Mode ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นโหมด Econ นะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง โหมด Normal นะครับ ช่วยในเรื่องของการขับขี่แบบธรรมดาปกติใช้งานทั่วไป แล้วก็โหมดสปอร์ต ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เนื่องจากตัวนี้จะมีการเพิ่มในเรื่องของเสียงสังเคราะห์เข้าไปเมื่อเราใช้ในโหมดสปอร์ตทำให้มีความเร้าใจในยามขับขี่เวลาที่เราเหยียบคันเร่งระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานทำให้ได้สมรรถนะและก็feeling การขับขี่ด้วยเสียงสังเคราะห์ที่เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ได้มากขึ้นเลยทีเดียวเมื่อลองในขับขี่ในโหมด sport mode เนี่ยนะครับรวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็auto brake hold ที่ให้เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของชุด เบาะนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ย Civic e:HEV RS เนี่ยก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เย็บด้วยด้ายแดง พร้อมกับคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาคนขับและคนนั่งเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็สามารถปรับแล้วก็องศาการนั่งก็ค่อนข้างกระชับ เพราะว่ามันจะเป็นกึ่งกึ่ง semi bucket seat เพิ่มความกระชับในการขับขี่ แล้วก็สามารถปรับเลื่อนได้ตามความต้องการทั้งผู้ขับขี่แล้วก็คนนั่งด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวควบคุมที่ระบบคือ Honda SENSING นะครับ แล้วก็จะเป็นควบคุมเรื่อง traction control รวมไปถึงในการเปิดเสียงสังเคราะห์ให้มาด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็น acoustic vehicle ที่เป็นตัวสร้างเสียงของสังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้เวลาเราเปิดไว้เวลาเราวิ่งด้วยโหมด อี วี เนี่ยมันจะเงียบมากทำให้เวลาบางที ผู้โดยสารหรือว่าคนที่เดินอยู่ข้างถนนอาจจะไม่ได้ยินเสียงตัวรถ ก็คือจะเป็นการเปิดเพิ่มเสียงทำให้ ผู้ที่เดินอยู่บนท้องถนนสามารถได้ยินเสียงสังเคราะห์เสียงนี้เข้ามาได้ เพราะว่ารถมันค่อนข้างเงียบมากทีเดียวเวลาเราทำงานด้วยโหมด อี วี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็คือจะเป็นเบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงอีกเช่นกันนะครับเข้าชุดกับด้านหน้าแต่ก็คือในโฉมที่เป็นโฉม e:HEV RS เนี่ยจะเพิ่มฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งเข้ามาก็คือจะเป็นการสามารถปรับพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งการปรับพับเบาะก็คือจะเป็นการเปิดไปที่ฝากระโปรงท้ายมีสลักเพื่อปลดล็อกของตัวล็อกเบาะไว้แล้วก็พับมาในรูปแบบของ หกสิบ แล้วก็ สี่สิบ เป็นการช่วยเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานสามารถขนสัมภาระที่มีขนาดยาวแล้วก็ขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นได้ก็เป็นการปรับเพิ่มมาในโฉมของ e:HEV RS รุ่นนี้นะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับก็คือจะมีพนักพิงกับตัวตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างนั่งได้ค่อนข้างสบายแต่อาจจะมีเรื่องระยะของ headroom นิดนึงนะครับซึ่งถ้าผู้โดยสารมีความสูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนขึ้นไปก็จะมีปัญหาเรื่องศีรษะติดได้แต่ถ้าสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนก็ยังถือว่าค่อนข้างนั่งได้สบายอยู่แล้วก็ในช่วงของส่วนที่รับต้นขาเนี่ยก็คือจะช่วยให้ในเรื่องของเพิ่มความสบายในการเดินทางไกลได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีช่องวางที่เป็นที่วางแขนแล้วก็มีช่องแก้วน้ำให้ในทุกที่นั่งให้เลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ e:HEV RS เพิ่มเข้ามาเพื่อเอาใจผู้โดยสารด้านหลังก็คือเพิ่มในการช่องปรับอากาศแอร์ด้านหลังให้มานะครับพร้อมกับช่องต่อที่เป็นช่องต่อ ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้อีก สอง ตำแหน่งนะครับซึ่งเป็น ยู เอส บี แบบ Type A นะครับสองตำแหน่งก็เอาใจผู้โดยสารสำหรับการเดินทางไกลได้มากขึ้นซึ่งออปชันพวกนี้จะมีเฉพาะในตัว Honda Civic e:HEV RS รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ สำหรับในส่วนของ Feeling นะครับซึ่งถือว่า Honda Civic e:HEV RS ตัวนี้มีการปรับเซตมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็คือจะเป็นมีความเป็นสปอร์ตซีดานแล้วก็ให้ความที่รู้สึกว่าแรงเร็วแล้วก็ประหยัดค่อนข้างครบเลยทีเดียวเนื่องจากสมรรถนะของตัวความแรงเนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับตัวสปอร์ตซีดานเลยเนื่องจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่แปดวิ quarter mile อยู่ประมาณสิบห้าวิแล้วก็ปลายเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่ซึ่งซึ่งถือว่าสมรรถนะระดับนี้ก็เหลือเฟือเด่นที่แรงบิด ให้ตั้งแต่ออกตัวเด่นตั้งแต่ต้นจนถึง สองพัน รอบก็คือแรงบิดจะค่อนข้าง full มาเต็มตั้งแต่ช่วงต้นแล้วก็การทำให้รถเนี่ยขับสนุกแล้วก็มีการ เร่งแซงได้ค่อนข้างดีเนื่องจากว่ามีแรงบิดที่สูงแล้วก็ตัวรถเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวโฉมที่เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับก็คือรถจะหนักกว่าเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็คือ พิกัดของตัวถังน้ำมันเนี่ยความจุเนี่ยมันลดลงก็คืออยู่ที่ สี่สิบ ลิตรเล็กกว่าเพราะเนื่องจากจะต้องเผื่อพื้นที่ของตัว <coughs> แบตเตอรี่ไปให้กับตัวถังน้ำมันด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ลดความจุของตัวถังน้ำมันลงไป แต่ถังหนึ่งเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างมีความประหยัด เพราะว่าตามสเปคเนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร จากที่ทดลองขับมาเนี่ยทำได้ตัวเลขอยู่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อลองขับด้วยความเร็วสูงลองสมรรถนะของตัวระบบ Full Hybrid เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็ยังอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมัน แล้วก็ขับค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว เนื่องจากตัวโฉม Civic เอฟ อี สี่ หรือ e:HEV ตัวเนี้ยมีการปรับเซตมาได้ช่วงล่างได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างนุ่มนวล รับกับตัวชุดยางที่ให้ยางสปอร์ต Pilot Sport สี่เนี่ยแล้วก็ซีรีส์แค่ สี่สิบ แต่ทางวิศวกร Honda ได้มีการปรับเซตมาค่อนข้างนุ่ม แล้วก็นั่งค่อนข้างสบาย เมื่อเราใช้ความเร็วปกตินะครับ ในความเร็วที่แบบใช้งานทั่วไปโดยที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนัก ก็จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่ทำให้นุ่มนวลแล้วก็ให้feeling การขับของตัวพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างคมแล้วก็ฉับไวทำให้ขับสนุกสนาน มีความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเราขับสปอร์ตซีดานแบบเต็มตัวเลยทีเดียวก็ทำให้ตัวรถเนี่ยสนุกในการขับขี่ แล้วก็ถือว่าในเรื่องของความปลอดภัยก็ให้ในเรื่องของตัว Honda SENSING มาก็ช่วยผู้ขับขี่ในการขับขี่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถือว่ารุ่นเนี้ยจะมีจะต้องสำหรับสายซิ่ง ถ้าเกิดใครอยากจะขับเรื่องสมรรถนะสูง ขับเร็วหน่อยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวช่วงล่างที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่าใน speed สูงมันอาจจะนิ่มไปสักเล็กน้อยนะครับ เน้นนุ่มนวลไป แต่ก็คือจะมีผลในเรื่องของความเร็วสูงนั่นเอง แต่ถ้าใช้ความเร็วปกติ ก็ถือว่าค่อนข้างขับสบายนุ่มนวลแล้วก็ถือว่ามีการให้ความสบายในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่สนใจในช่วงน้ำมันแพงช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า Honda e:HEV RS เนี่ยเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของกระแสน้ำมันแพง เพราะว่าประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็สามารถมั่นใจในการขับขี่ได้ เนื่องจากตัวรถเนี่ยจะมีการรับประกันในเรื่องของระบบไฮบริดให้ทั้งระบบ ห้า ปี แล้วก็ไม่จำกัดระยะทางรวมไปถึง Honda มีการรับประกันในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยให้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวก็เพิ่มความอุ่นใจพร้อมกับตัวฟรีค่าแรงในการเช็คระยะให้อีกทำให้ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ที่สามารถเป็นเจ้าของตัว Honda All New Civic e:HEV RS เนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ อุ่นใจเมื่อเราใช้ตัว Honda Civic e:HEV ในช่วง น้ำมันแพงช่วงนี้ครับ ยังไงก็ขอฝากไว้กับตัว Honda Civic e:HEV RS รุ่นนี้ด้วยครับ ฝากติดตามทุกๆช่องทางของทางยานยนต์กรุ๊ปแล้วก็ช่องทางของ YouTube YANYONT Channel ด้วยครับสำหรับครั้งต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรที่มานำรีวิวก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ